สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเพ้งจะพามาชมรถ MU-X 1.9 Active นะครับ คันนี้แต่งเต็มเลยนะครับรอส่งมอบพรุ่งนี้อยู่ นะครับ แต่งตัวไหนเพิ่มบ้างมีสเกิร์ตหน้านะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ LED นะครับ กระจังหน้านะครับแล้วก็อันนี้เป็นชุดแต่งของมาซิม่านะครับ อันนี้ครบชุดเลย ได้มาดูด้านข้างนะครับอันนี้ล้อแม็กนะครับ TE 37หยอดแดงก้านหยดนะครับ ยางนิโตะนะให้ไปดูใกล้กัน อันนี้ยางของนิโตะนะครับ นิโตะ SD นะครับตัวนี้ นะครับไล่มานะครับสเกิร์ตข้างนะครับ กระจกนะครับเปลี่ยนเป็นกระจกพับไฟฟ้าให้ ติดเบ้ามือเพิ่มนะครับเบ้ามือครอบมือสีดำ ดูรอบคันก่อนเนาะ สปอยเลอร์นะครับ ชุดแต่งเขาจะได้มาแบบนี้นะครับ มีคาดเอวตัวนี้ของคาโต้นะ ตัวนี้ก็เป็นของวาซูน่าครับมีคิ้วนะครับ ก็ตัวสเกิร์ตหลัง มาดูกันก่อน โลโก้นะครับตัวนี้สวยสวย จะพาไปดูด้านใน นี่ เปลี่ยนเป็นหนัง นะครับให้ลูกค้าแล้วก็พรม เขาลูก รุ่นเดิมๆจะเป็นเบาะผ้านะครับอันนี้ลูกค้า ต้องการเป็นเบาะหนังนะครับ ถึงก็จัดให้นะครับ หน้าจอนะครับอันนี้เปลี่ยนเป็นจอ Android ให้ พวงมาลัยทำเป็นพวงมาลัยมัลติให้นะครับ สามารถใช้ได้ปกติเลยนะ ให้ดู ดูด้านหลัง สวย ตัวนี้ใส่พรมเข้ารูปให้ด้วยนะครับเข้ากับสีชุด เบาะหนังเลยนะครับสวยเลย ให้ดูนะครับ เปิดให้ดูด้านหลังนิดนึง สวยนะครับ นี่เห็นไหม สวยเลยสวยเลย ท่านที่มองหารุ่นไหนอยู่สอบถามได้นะครับ ดูด้านหลัง ตัวนี้นะครับจอมันจะได้ตัว กล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ นี่นะสวยงาม ติดโฟมให้นะครับ ไปดูชุดแต่งอีกทีหนึ่งเผื่อท่านใดสนใจติดได้ทุกรุ่นนะครับมีทุกรุ่นเลย จะมีชิ้นนี้นะครับที่คนละงานกันตัวนี้ของคาโต้นะ ของคาโต้เขาก็สวยนะครับ พามาดู แต่ของวาซูม่าจะได้ตัวนี้นะครับ นี่สเกิร์ต ให้ดูอีกทีนึงเป็นของวาซูม่านะ อันนี้จะเป็นของวาซูม่าเหมือนกันตัวนี้ ได้มา แล้วก็ตัวนี้สเกิร์ตข้างนะครับถ้าใครอยากแต่งนะ ก็น่าจะเป็น3ชิ้นนะ จะมีตัวครอบนะครับ แล้วตัวหนังสือนะครับแล้วก็ตัวนี้ สเกิร์ตหน้า พาไปชมด้านคนขับบ้างเนาะ ตัวนี้ติดคันเร่งไฟฟ้านะครับ มาจาก ECU Shop เลยนะครับ นี่ไฟตัดหมอกที่เราเพิ่มให้นะฮะ ก็จบไฟฟ้านะครับ เดิมๆรุ่นนี้ไม่มีนะอยากแต่งแบบไหนเพียงจัดให้ได้หมดเลย อันนี้ก็ติดเพิ่มนะเป็นหนังทั้งลูก เบาะนะครับมีพรม ให้เข้ากับเบาะเลยพวงมาลัย ติด ใช้งานได้ปกตินะครับยกเว้น cruise control ฝั่งนี้นะต้องปลดล็อกจากโรงงาน แต่ตัวนี้คือสามารถควบคุมหน้าจอตัวนี้ได้หมดเลยอันนี้เป็นจอเลน จอ Android ของ Lenovo นะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ ก็นี่ติดกล้องนะครับบันทึกภาพให้ลูกค้าอันนี้กล้องบันทึกได้ทั้งหน้าหลังเลยนะครับ รถ MU-X จะมีเบรกมือไฟฟ้ากับ auto brake hold ให้ทุกรุ่นเลยนะ auto brake hold นะ สามารถ change ได้นะครับระบบขึ้นเขาลงเขานะครับระบบการลดเลื่อนถลาย นะครับมีทุกรุ่นนะครับ ถ้าตัวท็อปจะมีระบบครบเลยนะครับสนใจรุ่นไหนอยู่ก็สอบถามเข้ามานะหรืออยากดูรุ่นไหนบอกเอง คร่าวๆประมาณนี้นะ อยากให้พี่อยากดูรถอีซูซุรุ่นไหนอยากให้รีวิวรุ่นไหนบอกนะครับถึงจัดให้คันนี้รอส่งมอบพรุ่งนี้แล้ว โอเคขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณมากๆสวัสดีครับ